มื้อนี้อาตมาก็มีคติธรรมของหลวงปู่โพธิ์บ้านโนนทัน อำเภอเมืองขอนแก่น มาเว้าสู่ญาติโยมฟังคือเก่า อันเพิ่นว่าแมงเม่าบินอยู่เทิงฟ้านี่ มันหั้นบ่ม้มปากอึ่ง ฮู้จักบ่โยม ความหมายนี่มันแปลว่าจั่งใด อันแมงเม่านี่บ่ม้มปากอึ่ง อย่างแรกก็คือ ความเจ็บ เฮาหนีความเจ็บได้บ่ ในชีวิตของเฮานี่ บ่มื้อใดมื้อหนึ่งเฮาก็ต้องเจ็บ สองก็คือความแก่ เฮาสิหนีความแก่ได้บ่ โอ้ย กูสิอยู่ยงคงกระพัน มันบ่มีดอก ในโลกเฮาใบนี้ มันก็ต้องแก่เป็นธรรมดา อย่างที่สามก็คือความตาย เคยมีประวัติบ่ว่าไผสิบ่ตาย ทุกคนในโลกใบนี้ก็ต้องตาย อีกอย่างหนึ่งก็คือเวรกรรม มีไผสามารถหนีเวรกรรมได้บ่ แม้นเฮาสิหนีไปฮอดสุดขอบโลก อยู่ใต้ท้องมหาสมุทร หรือว่าหนีไปเทิงอากาศ 800 โยชน์ 900 โยชน์ มันก็หนีเวรหนีกรรมบ่ได้ มันก็เปรียบเทียบคือจั่งแมงเม่าบินอยู่เทิงฟ้า แต่หั้นบ่ม้มปากอึ่ง อันนี้คติธรรมง่ายๆ จากหลวงปู่โพธิ์ ขอเจริญพร